สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมนั่นเองนะคะ เพิ่มเติมก็นี่เลยค่ะ หน้าโทรมแล้วก็หน้าสดนะคะ แล้วก็ผิวเข้มขึ้นนะคะกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้นะคะ เนาะก็ประมาณนี้นะคะ คนทำงานเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แค่จะมา ทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ให้พี่ๆทราบกันนะคะ ว่าทำไมช่วงนี้นะคะ Thai Sabaidee ไม่ค่อยหอบสาดเลย ไม่ค่อยเห็นเลย และก็ไม่ค่อยลงคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ก็น้องขวัญยังอยู่นะคะ ยังอยู่วงการ YouTube อยู่เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะคะไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปวิดีโอหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปหาใครนะคะ น้องขวัญทำงานนะคะ พี่ๆขาทำงานไม่เป็นเวลานะคะ เข้างานไม่เป็นเวลาบางวันก็เข้าเช้านะคะสองกะนะคะ เข้าเช้าเลิกบ่ายสามนะคะ พักเบรกสี่ชั่วโมงนะคะ เข้างานอีกทีหนึ่งทุ่มแล้วก็เลิกงานก่อนเที่ยงคืนบางบางวันก็เที่ยงคืนนะคะเนาะไม่เป็นเวลาบางวันก็เข้างานสามโมงเลิกมืด เข้างานบ่ายห้าโมงนะคะ แล้วก็เลิกก่อนเที่ยงคืนหรือว่าเลิกเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนวันหยุดนะคะ ก็หยุดวันพฤหัสนะคะ น้องขวัญจะมีเวลาในการ ไปหอบสาดนะคะ หอบสาดแล้วก็มีเวลาไปส่งจดหมายให้เพื่อนๆเฉพาะวันพฤหัสนะคะ แล้วก็วันพฤหัสน้องขวัญก็ต้องแบ่งเวลานะคะทำงานบ้านซักเสื้อซักผ้าอีกเนาะก็ จะพยายามนะคะแบ่งเวลาให้ได้นะคะ แล้วก็ช่วงไหนที่น้องขวัญเข้าสองกะนะคะ แล้วก็พักเบรกช่วงกลางนะคะสี่ชั่วโมงน้องขวัญก็จะกลับมาบ้านนะคะ ใช้เวลาในการกลับบ้านประมาณอ่ะเผื่อรอรถนะคะ ก็ประมาณมาถึงบ้านก็สี่สิบนาทีนะคะ ไปกลับก็เกือบสองชั่วโมงเนาะเกือบสองชั่วโมงก็มีเวลาพักสองชั่วโมงนะคะ ก็จะเอาเวลาตรงนั้นนะคะ มาส่งคอมเมนต์ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนนะคะ เข้าบ่ายสาม ห้าโมงเย็นก็จะเอาช่วงเช้านะคะ แบ่งเวลาช่วงเช้าบ้างนะคะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ มานั่งตอบคอมเมนต์นะคะ น้องขวัญไม่ได้หายไปไหนนะคะเนาะยังอยู่ในวงการ YouTube อยู่นะคะ ไม่เลิกทำง่ายๆนะคะ เพราะว่า ก็อย่างว่านะคะ คนทำงานนะคะ ก็จะไม่มีเวลานะคะ น้องขวัญไม่ได้เป็นมาดามหน้าคอมพิวเตอร์อีกต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็มาใช้ชีวิตจริงนะคะ ของคนทำงานนะคะว่าการทำงานนะคะเขาทำกันยังไงนะคะ มันเหนื่อยและได้ตังค์และสนุกขนาดไหนนะคะ น้องขวัญก็ได้รู้แล้วค่ะว่าตั้งแต่ตัวเองนะคะ มาทำงานตอนนี้ก็เข้าวันที่ห้าแล้วนะคะ ก็เจออะไรเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังดีที่ว่ามีพี่คนไทยนะคะ พี่ป้อมหรือก็หรือว่าเบิร์ดนั่นเองนะคะ แล้วก็พี่ตั้มนะคะ เขาก็ยังน่ารักนะคะ ยังเข้าใจนะคะน้องใหม่นะคะในการทำงานนะคะ คนใหม่ทุกคนนะคะที่เข้าทำงานก็จะไม่อ่าไม่ค่อยรู้อะไรนะคะ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ เรื่อยๆจนกว่าเราจะคล่องและก็เป็นนะคะ ช่วงวันสองวันแรกนะคะ มันก็ยังมีอะไรที่จะต้องติดติดขัดขัดอยู่นะคะ บวกกับที่เราเป็นคนใหม่เนาะมันก็ต้องมีหลงมีลืมอะไรบ้าง เพราะว่าอาหารแต่ละอย่างมันเป็นอาหารที่รวดเร็วนะคะ เวลาออเดอร์มาทีมาเป็นสิบยี่สิบออเดอร์ แล้วก็บวกกับเราเป็นคนใหม่บางทีใส่เครื่องปรุงใส่น้ำซอสนะคะ ใส่หอมกระเทียมอะไรพวกเนี้ยซอสมันก็ไม่ได้แค่มีตัวเดียวเนาะมีซอสหวานซอสเค็มซอสไก่อะไรประมาณเนี้ยบางทีก็อาจจะลืมใส่บ้าง บางทีก็หลงบ้าง อันถั่ว เอาเมนูถั่วไปใส่เมนูหอม เอาเมนูหอมไปใส่เมนูถั่วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีปะทะคารมกันบ้างกับเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นคนสีผิวนะคะ เป็นคนผิวเนาะก็ไม่ได้ปะทะคารมด้วยกันด้วยคำพูดนะคะ แต่ปะทะคารมด้วยการอ่ะยังไงอ่ะประชดประชันนะคะ ด้วยการล้างถ้วยล้างหม้อไหตะไหลป้างแบบป้องปังป้องปังวางปุ่มวางปั้มอันนู้นตกปุ้มป้องปั้มอะไรเงี้ยถ้าเราทำให้มันสนุกใช่ไหมคะ มันจะดูเหมือนเป็นธรรมชาติถึงว่าคุณจะทำแรงทำเร็วล้างถ้วยล้างหม้อไหจะเร็วขนาดไหน มันก็ดูเป็นธรรมชาติแต่ในกรณีของเมื่อวานนะคะ มันไม่ได้เป็นธรรมชาติเลยนะ แบบเหมือนเขาประชดประชันใส่นะ แต่เขาไม่คิดว่าเราเป็นคนใหม่มาทำงานได้สี่วันเนาะสี่วันแต่ห้าวันวันนี้ถ้าไปทำงานวันนี้ก็บวกเป็นห้าวันเนาะเขาก็ทำประชดเราแบบโป้งปังโป้งปังทำอะไรแบบล้างเสร็จแล้วก็วางเลยปึ้งปึ้งปึ้งแบบเนี้ย คือเราไม่ใช่เด็ก เรารู้ว่าคุณประชดหรือว่าคุณทำให้มันเป็นธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะเราเป็นน้องใหม่ก็มันมีผิดพลาดกันได้เนาะทำงานแค่สี่วันนะคะ แล้วก็เวลาออเดอร์มาเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องเร่งต้องรีบใช่ไหม active เพราะว่าทุกคนอ่ะเขาเป็นงานเขาเป็นคนเก่าทั้งนั้นใช่ไหมคะแล้วเขาก็ทำงานกันเร็วๆมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราเป็นเราเป็นน้องใหม่เราก็จะช้าใช่ไหมเผื่อเราจะทำอันนี้อ่ะเขาทำเสร็จแล้วเผื่อเราจะทำอันนี้เขาทำเสร็จแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็มานอยกับเราว่าเราทำงานช้าเราไม่ทำงานมันไม่ใช่นะคะ คุณขาคุณพี่ดำนะคะเขาเป็นคนผิวนะคะ สีผิวเข้มนะคะเขาก็จะมาประชดประชันโมโหใส่ขวัญนะคะ มันไม่ใช่นะคะมาประชดมาประชดประชันใส่เราไม่ได้นะคะ คุณทำเร็วนะคะ คุณทำเร็วคุณทำเอาหมดแล้วก็พอเราจะทำนะคะ ไม่มีให้เราทำแล้วคุณมาประชดเรามันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่อะไรมากเป็นมากๆเลยนะคะ มันไม่โอเคนะคะ ถ้าคุณแบบอยากให้เราทำคุณก็ทิ้งให้เราทำนะคะ ถึงจะ เร่งรีบขนาดไหนคุณก็ให้เราทำถ้าบอสด่าก็มาด่าเรานะคะไม่ใช่คุณแบบ ทำงานกันเป็นทีมเนาะมันต้อง ทีมเวิร์กอะทำงานเป็นทีมมันต้อง connect นะคะ connect ไปด้วยกันได้นะคะไม่ใช่ว่า ทำงานกันเป็นทีมแล้วแต่ละวันนะคะมาทำงานก็จะต้องมาเจอหน้ากันปั้นหน้าหากัน เสแสร้งแกล้งทำอย่างเงี้ยมันไม่โอเคมันไม่โอเคเลยแล้วก็มาเจอเพื่อนร่วมงานแต่ละวันมาทำประชดประชันกันแบบเนี้ย มันไม่โอเคแต่ไม่ได้กับพี่ป้อมหรือเบิร์ดหรือว่าคนไทยนะคะไม่ใช่นะคะไม่ได้มีปัญหากับคนไทยเนาะ จะมีปัญหากับคนผิวนะคะคนผิวเข้มนะคะตอนนี้นะคะ น้องขวัญว่านะคะคนทำงานร้านอาหารจะรู้ดีนะคะน้องขวัญทำได้แค่สี่วันเองวันที่ห้าวันเนี้ย พี่พี่คิดอ่ะอ่ะความรู้เราอ่ะไม่เคยมีพื้นฐานไม่มีประสบการณ์ในการทำงานร้านอาหารมีประสบการณ์เฉพาะทำงานทำอาหารในครัวกินเองแบบเนี้ยแบบนี้มันง่ายๆเนาะมันเป็นสูตรเรามันเราทำเองแบบ ตามใจฉันใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าไปทำแบบร้านอาหารแบบนี้มันทำกับคนเยอะเราเข้าใจแต่ว่าการทำงานการเป็นทีมอ่ะมันต้องสนุกเนาะแล้วก็ให้ความร่วมมือกันไม่ใช่แบบอ๋อมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้เธออย่างนั้นเธออย่างนี้มันมันไม่ใช่นะคะแบบ และมีอีกอย่างนึงคะน้องขวัญแบบรวดเร็วของออเดอร์มาเยอะๆแล้วทีนี้ ผัดหมี่นะคะลืมใส่หอมเจียวนะคะใส่แต่ผักชีโรยหน้าไปแล้วก็คนรับของนะคะออเดอร์นะคะ เขาไปบอกกับอีกคนนึงว่าเนี่ย มาดามคนเนี้ยเขาไม่ได้ใส่หอมเจียวนะคะไม่ใช่หอมเจียวสิเป็นคล้ายๆหอมทอดอะไรเนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทั้งๆที่เราอ่ะยืนยืนอยู่ตรงหน้าเขาอ่ะทำไมเขาไม่คุยกับเราโดยตรงทำไมเขาไปฟ้องหรือไปบอกอีกคนนึงนี่ก็เลยแบบ โมโหนิดนึงยอมรับว่าโมโหนิดนึงแล้วนี่ก็เลยบอกไปว่านี่เธอถ้าฉันอ่ะลืมอะไรนะลืมใส่อะไรไปอ่ะเธออ่ะบอกฉันได้นะเพราะว่าฉันเป็นคนทำเธอไม่จำเป็นต้องไปบอกคนอื่นหรอกเพราะว่าฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้นะเธอบอกฉันเธอบอกฉันสิถ้าฉันลืมใส่อ่ะมันก็แค่หยิบมาใส่มันยังไม่ได้เอาของออกไปให้ลูกค้าหรือว่า deliver ให้ลูกค้าเลยนี่ก็บอกแบบนี้บอกแบบเนียนๆนะคะแบบเนียนๆไม่ได้แบบบอกด้วยการใส่อารมณ์นะคะตัวเองก็รู้รู้อยู่นะคะเนาะการคุยการทำอะไร วาจาเราควรสุภาพแล้วก็ให้เกียรตินะคะไม่ใช่ว่าเออโมโหอะไรก็อารมณ์อารมณ์ใส่อันนี้ไม่ใช่นะคะมันไม่ดีนะคะถ้าเรา ใส่อารมณ์นะคะแล้วก็พูดจาไม่ดีนะคะเชื่อค่ะว่าทั้งทีมนะคะจะทำงานร่วมกันไม่สนุกแล้วก็ เขาก็จะไม่ชอบเราแหละนะคะมันก็จะเป็นเป็นที่ไปที่มาของการเกลียดชังกันนะคะเนาะเข้าหน้ากันไม่ติดอะไรประมาณนี้นะคะก็นี่เลยค่ะก็ว่าจะมาทำคลิปวิดีโอบอกพี่ๆว่าไม่ได้หายไปไหนแต่แบบขอนิดนึงกับการทำงานนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะแต่ไม่ใช่กับคนไทยนะคะไม่ได้มีปัญหากับคนไทยนะคะแค่มีปัญหาแค่ คนเดียวเองนะคะที่อยู่ในร้านนะคะเนาะก็พี่ๆก็คิดเอาอะคนทำงานใหม่ได้สี่วันอะเอาอะไรบางทีแบบลูกค้ามาเยอะอย่างเงี้ยอันนู้นก็ทำอันนี้ก็ทำนู่นแบบ แต่ละวันนะคะแบบโยกย้ายอย่างนี้เลยนะ สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยหยิบนั่นหยิบนี่เงี้ย จน มึนหัวไปหมดเลยนะคะแล้วก็บวกกับคนใหม่นะคะอันนี้ต้องใส่ก็ต้องจำชื่อเมนูนะคะว่าเขาสั่งอะไรนะคะเมนูนี้นะคะใส่น้ำซอสอะไรนะคะใส่ผักชีโรยหน้าไหมเมนูนี้นะคะใส่ถั่วไหมใส่หอมไหมใส่กระเทียมไหมซุปราเมงใส่อะไรบ้างลกลักใส่อะไรบ้าง ผัดไทยผัดหมี่ข้าวผัดนะคะทอดนะคะไก่ทอดใส่เกล็ดขนมปังไม่ใส่เกล็ดขนมปังโอ้ยโฟมัสใส่เกล็ดขนมปังไม่ใส่เกล็ดขนมปัง ปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะอะไรบันนั่นเนเจอร์อะไรโอ้ยปวดหัวมันเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับหนูนะคะสำหรับเด็กใหม่แค่สี่วันนะคะมันก็มีอ่า ตรงเบนะคะมันมีแบบผิดพลาดกันบ้างนะคะแต่ว่าเขาไม่เข้าใจนะคะไอพี่พี่บลึกกึกกีนะคะพี่บึกบึนคนนั้นนะคะเขาไม่เข้าใจเลยนะคะก็ทำประชดนะคะแบบเมื่อวานแบบอือหือแบบกำกำปั้นแล้วนะอืมแบบ โมโหมากเลยว่าเออทำไมเนี่ยทำไมเธอต้องทำเสียงดังอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบ อ่ะเราเป็นเด็กใหม่เข้าใจเข้าใจเขาแหละว่า เราทำอะไรอาจจะไม่ถูกตาเขาอาจจะทำช้าไปอาจจะทำผิดพลาดไปแบบพี่เขาคงจะไม่พอใจอะไรประมาณเนี้ยน้องขวัญคิดว่านะคะหลายๆท่านนะคะในยูทูบเบอร์นะคะที่รู้ๆจากกันก็มีหลายๆท่านที่ทำร้านอาหารอยู่คิดว่ามือใหม่น้องใหม่ที่เข้าไปทำงานวงการร้านอาหารนะคะเป็นพ่อครัวแม่ครัวนะคะก็น่าเริ่มต้นจากเหมือนน้องขวัญนะคะเป็น คล้ายๆเป็นพ่อครัวแม่ครัวแต่ไม่ใช่เชฟนะคะก็ทำอยู่ในครัวแต่ไม่ได้เป็นเชฟที่ว่าจะต้องมา สั่งออเดอร์ออเดอร์อะไรให้บอสจัดการทำนู่นทำนี่สั่งของมาอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะก็เป็นพนักงานทั่วไปเพียงแต่ว่าอยู่ในครัวร้อนแค่นั้นนะคะเนาะก็ นั่นแหละค่ะก็คิดว่าทุกคนนะถ้าเคยทำผ่านงานประมาณประเภทนี้นะคะก็จะรู้ดีนะคะรู้หัวอกและความรู้สึกของ Thai Sabaidee นะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะมองข้ามไปนะคะเนาะ แต่ก็ทำงานร้านอาหารก็ดีอย่างนะคะแต่ร้านอาหารที่ทำนะคะมันเป็นกึ่งอ่ากึ่งไทยผสมญี่ปุ่นนะคะเป็นประเภทแบบฟาสต์ฟู้ดนะคะทำอาหารแบบรวดเร็วรวดเร็วแล้วก็ใส่กล่องนะคะใส่กล่องใส่กล่องแล้วก็ service ให้ลูกค้านะคะทุกอย่างจะเป็นกล่องหมดนะคะไม่มีถ้วยไม่มีจานแล้วก็ไม่มีช้อนนะคะจะเป็นพลาสติกแล้วเป็นกล่องแบบน่าจะเป็นกล่องลดโลกร้อนนะคะเนาะก็บอสก็จะเป็นอาอาหรับนะคะเป็นพวกอาหรับเนาะก็ ก็ไม่รู้ว่าก็น่าจะใจดีอยู่นะคะก็ไม่รู้เพราะน้องขวัญเพิ่งมาทำเนาะได้ไม่กี่วันก็ยังไม่รู้อะไรนะคะว่าอะไรยังไงเนาะก็ บางครั้งคลิปวิดีโอที่ถ่ายไปอาจจะมีอยู่ในห้องครัวบ้างแต่อันนั้นคือไม่ได้ทำตอนอยู่งานนะคะทำตอนจะเข้างานหรือเลิกงานแล้วก็ขอเชฟนะคะถ่ายบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเชฟก็เข้าใจนะว่าเราก็เป็นยูทูบเบอร์นะคะเชฟนะคะแล้วก็ถ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ได้ถ่ายเยอะอะไรก็วันหนึ่งก็ถ่ายนิดนึงนิดนึงแล้วก็เอามาประติดประต่อกันถ้าใครได้เห็นคลิปวิดีโอนั้นก็ทนทนดูไปนะคะเพราะว่าเป็นคลิปประติดประต่อที่ว่าไม่ได้ถ่าย full time นะคะ full day นะคะเป็นวันต่อวันที่ว่า เราแอบถ่ายหรือว่าเป็นเวลาพักเบรกที่เราถ่ายแล้วก็เอามารวมเป็นหนึ่ง story นะคะเนาะก็แค่ก็ประมาณนี้นะคะพูดถึงเรื่องว่าจะมารายงานตัวว่าหายไปไหนนะคะไม่ได้หายไปไหนนะคะก็เลยโผล่ไปนิดนึงกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ใช่คนไทยนะคะก็หน้าโมโหยิ่งพูดแบบ ใจเต้นตึกตักก็ยังโมโหแต่ โมโหก็เก็บกดอารมณ์ ระงับอารมณ์ตัวเองได้อยู่นะคะไม่ได้โมโหแล้วก็ใส่ปึ้งปั้งเหมือนพี่คนนั้นนะคะ พี่มะลึกกึกกึยคนนั้นนะคะเนาะน้องขวัญก็รู้นะคะเป็นคนไทยที่รู้อยู่ว่าไหนสมควรที่จะ โต้ตอบ โต้ตอบหรือไม่โต้ตอบนะคะแต่ส่วนมากน้องขวัญจะเป็นคนที่เก็บกดอารมณ์ไว้ได้นะคะเก็บกดอารมณ์ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือเออออก ไม่ทำมันและงานไม่ได้เหนื่อยนะ เราก็ถ้าอยู่ด้วยร่วมกันแล้วไม่สบายใจก็คือออกออกไปออกไปเลยทำงานร่วมกันไม่ได้มันไม่ได้เป็นทีมเวิร์กแล้วเนี่ยมันเป็นแบบว่าทำงานแล้วมีแต่จะทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะแต่ว่าคนอื่นน้องขวัญไม่รู้นะคะถ้าทำงานกับคนเป็นทีมแล้วทำไม่สนุกฝืนอยู่ต่อหรือว่าพอซ้ำนี้น้องขวัญก็ไม่รู้นะคะแต่ส่วนตัวน้องขวัญนะคะถ้าว่าไม่สนุกนะคะน้องขวัญไม่ทนนะคะออกค่ะ ออกนะคะเพราะว่าทำไปมันก็ไม่มีความสุขนะคะไม่มีความสุขนะคะก็จะเจอกันแล้วก็ มองหน้ากันไม่ติดเหมือนแบบสวมหน้ากากหากันนะคะแล้วก็ วันๆเข้ามาก็ต้องมาเจอแบบประชดประชันกันอย่างนี้มันก็ไม่ work นะคะมันไม่ happy นะคะเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อ๋อ ยังมีอีกอย่างนะคะทำงานร้านอาหารก็ดีไปอย่างนะคะเดี๋ยวน้องขวัญจะให้ดูนะคะว่าแต่ละวันที่ไปทำงานอ่ะพี่ป้อมนะคะแล้วก็เบิร์ดนะคะเขาให้อะไรขวัญมานะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่เลยค่ะ แต่ละวันนะคะที่ไปทำงานนะคะแล้วก็เลิกงานมานะคะก็จะได้เป็นพวกเศษเนื้อนะคะมานะคะเพราะว่าพี่ป้อมกับเบิร์ดนะคะบอกว่า เนื้อเศษเนื้อพวกนี้นะคะเขาไม่ใช้นะคะที่ร้านอาหารนะคะคือเขาจะต้องทิ้งอย่างเดียวนะคะถ้าบ้านเราไม่เอานะคะคือเขาทิ้งนะคะแต่ว่าเสียดายนะคะไม่ได้มีเฉพาะขวัญที่เอามานะคะ เพราะว่าพวกพี่ป้อมพวกเบิร์ดพวกพี่หนิงนะคะเขาก็เอากลับกันนะคะเพราะว่ามันใช้งานได้นะมันกินได้นะคะทุกคนเนี่ยมันเป็นเนื้อติดเอ็นนะคะเพราะปกติแล้วคนไทยเราก็ชอบกินเนื้อติดเนื้อติดเอ็นนะคะ ปากเริ่มเริ่มรัวแล้วค่ะอย่าตกใจนะคะว่าทำไมน้องขวัญถึงพูดเร็วนะคะเพราะว่า เดี๋ยวน้องขวัญจะต้องเข้าครัวแล้วก็เตรียมอาหารให้สามีนะคะแล้วก็จะต้องไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็วันนี้ก็ต้องได้สระผมนะคะไปเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะก็ต้องเข้างานนะคะต้องออกออกก่อนเวลานะคะ เหมือนเช่นทำงาน สิบเอ็ดโมงนะคะน้องขวัญต้องออกประมาณ เก้าโมงสี่สิบ ห้าสิบอะไรประมาณนี้นะคะเนาะเผื่อแบบรถติดรถมีปัญหานะคะเราจะได้เข้างานได้ทันนะคะเหมือนไปเท่า <laughs> ไปทำงานวันแรกน้องขวัญก็ไปเลทนะคะเพราะว่าไปผิดเส้นนะคะไม่ไปไม่ถูกว่าง่ายๆเนาะว่าง่ายๆไปไม่ถูกนะคะเขานัดห้าโมงนะคะน้องขวัญไปก็ หกโมง ก็ไม่เป็นไรนะคะพี่ต้นนะคะเขาก็ บอกไม่เป็นไรนะคะ เราเป็นคนใหม่เนาะแค่วันเดียวเลยพี่ๆเขาบอกขนาดเป็นคนใหม่นะคะมาสายนะแล้ววันอื่นๆจะมาสายไหมไม่สายนะคะสายเฉพาะวันแรกนะคะเพราะว่ามันไม่คุ้นเส้นทางนะคะเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะวนเวียนวนว่ายอยู่แต่ใกล้ๆบ้านนะคะแล้วก็ไปรถส่วนตัวนะคะโอเคนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นเศษเนื้อประมาณนี้นะคะทุกคน เอามาแกงอ่อมนะคะต้มแซ่บนะคะต้มเปรี้ยวแล้วก็เอามาทำเนื้อแดดเดียวได้นะคะมันเนื้อมันสวยนะคะทุกคนเนี่ยมันคนไทยเราก็ไปซื้อเนื้อเศษเนื้อมาแกงอ่อมเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยคนไทยชอบส่วนตัวน้องขวัญก็ชอบไม่ใช่ว่าคนไทย ชอบนะน้องขวัญเนี่ยชอบเลยอันไหนที่มันเป็นติดเอ็นนะคะเวลาเอามาแกงนะคะต้มเปื่อยๆนะคะใส่พริกพริกสดนะคะทุบพริกสดบีบมะนาวนะคะใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะอือหือ กลืนน้ำลายเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะวันหยุดนะคะพฤหัสนะคะจะทำบ้างนะคะเนี่ยมันไม่ได้แบบเป็นเศษแบบเล็กๆนะคะมันเป็นเศษชิ้นใหญ่ๆนะคะทุกคน เนี่ยเนาะ ก็มีหางปลาแล้วก็มีท้องปลาด้วยนะคะแบบ เอาทิ้งทำไมมันเสียดายของนะคะเราไปซื้อแพงมากนะคะหางปลาน้องขวัญไปซื้อสองชิ้นตั้งสิบเอ็ดยูโรนะคะทุกคน อันนี้เป็นท้องปลานะคะ ไม่ใช่สิอันนี้จะเป็นช่วงอ่า ช่วงหลังนะคะคีบช่วงหลังเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท้องปลานะคะ เนี่ยเอามาทอดนะคะ กินกับส้มตำนะคะ อันนี้น้องขวัญล้างแล้วนะ ล้างแล้วก็จะเอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะ เวลาเราเอามากินเอามาทอดเราก็ค่อยเอาออกมาละลายนะคะ เนี่ยทุกคน โอ้โห เยอะมากอะ่ะ มันเยอะจริงๆนะคะ แต่ละวันนะคะทำงานร้านอาหารนะคะ มันก็ดีแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเราเยอะเลยนะคะ แล้วก็เราเอาของพวกนี้มานะคะ ที่ทางร้านเขาไม่ใช้นะคะ เราก็เอามาปรุงอาหารได้นะคะ เวลาเร่งด่วนเนาะ คนทำงานส่วนมากแล้วอะถ้ายิ่งทำงานไม่เป็นเวลาเหมือนขวัญอะจะไม่ค่อยมีเวลาได้ออกไปช้อปปิ้งเท่าไหร่นะคะ ถ้าออกไปซื้อของเนี่ยแป๊บๆมันก็ถึงเวลาเข้างานแล้วเนาะ มันก็ไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าได้ของมาจากร้านแบบนี้มันก็แบ่งเบาอ่าเวลาเราบ้างนะคะ แบ่งเบาเวลาเราบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็ดีกว่าทิ้งนะคะ ไม่ใช่ว่า ของดีนะคะ แต่ว่าพวกแขกพวกอาหรับนะคะ เขาจะไม่กินกันนะคะ เศษเนื้อแบบนี้นะคะ พวกเขาจะกินแบบ เนื้อล้วนๆนะคะ ถ้าปลาก็ต้องเป็นปลาที่แล่แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นปลาตัวๆแบบนี้นะ เพราะว่าเคยไปเดิน market ของ ร้านค้าฝรั่งนะคะ ร้านค้าแขกที่เขาขายนะคะ เขาก็จะแล่ให้สำสำเร็จเสร็จสรรพเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนเยอะมากนะคะ ได้ของฟรีมากินทุกวันนะคะ ห่อข้าวห่อน้ำมากลับมากินที่บ้านอีกนะคะ บอสก็ใจดีระดับหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ พี่ๆ ตอนนี้ก็จะ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ยังไงน้องขวัญก็ต้อง ขอขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ ยังไงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์นะคะ คอมเมนต์มาคุยกับน้องขวัญได้นะคะ มีอะไรสอบถามกันมาได้นะคะ อยากรู้สารทุกข์สุขดิบนะคะ หรืออยากรู้เกี่ยวกับการทำงานนะคะ มือใหม่หัดทำงานแบบน้องขวัญนะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันให้กำลังใจกันใต้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะเนาะสำหรับ ว่า Thai Sabaidee นะคะ หายไปไหนยังอยู่นะคะ ทุกคนยังอยู่นะคะ ยังเป็น ยูทูบแบ้อยู่นะคะ ยังอยู่ใกล้ๆกับพวกพี่นี่แหละค่ะ บางคนก็ ไลฟ์สดมาน้องขวัญไม่ได้ ไปคอมเมนต์นะคะ แต่กดเข้าไปดูเนาะไม่ได้คอมเมนต์เพราะว่าเวลามันมีอันน้อยนิดมาก ถ้าเราไปคอมเมนต์นะคะ ก็จะต้องสวัสดีคนนั้นสวัสดีคนนี้นะคะ มันจะยาวนะคะ ก็เลยไปแอบแอบส่องไปแอบแอบดูนะคะ แค่นั้นเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าจะมาแบบสั้นๆตอนนี้ ยี่สิบ นาทีและนะคะ ก็ต้อง ขอต <laughs> โอ้ยตื่นเต้น ก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย